นี่ทางขึ้นนะครับ ขึ้นไหนนะเธอเรียกอะไรนะ
ห้วยโทน ม่านหมอกม่านหมอกไป
นี่ไม่
วางดีๆนะ มาสีนะ หลบนะหลบนะ
โอ้ยสวยจัง
สวยไหม ถ้ามันยาวไปพ่อก็ตัดทิ้งเอา
โอ้ยโอ้ยลื่นโอ้ยลื่น
ไอ้มิ้นเบรก
โอ้ยลื่น โอ้ยลื่น
ปีนก็ยัง
โอ้ยกางเกงมันลื่นว่ะ
ชิวๆ เออชิวมาก
เอาละครับฝนลงเม็ดแล้ว
สนุกออกฝนลงเม็ดสนุก
โอ้ฝนมาแล้ว
ฝนมาเป็นไงคะคนนี้
โอ้ ตูด เออ
โอ้ลืมมาร่มมาด้วยร่มอยู่บนรถอ่ะ
เนี่ยเห็นพี่เขาบอกว่าพี่เขามีรถ หัวมันไม่ล็อกกันนะ
สองพ่อลูก มิ้งอันนี้มิ้งกับไม้ โหน
โอ๊ย เจ็บไปหมดแล้ว
เป็นไงคะลูก
เป็น ไม่เคยขึ้นอย่างเงี้ย
ไม้เป็นไงคะขอหน้าตัวเองเลยค่ะอยู่ไหนคะ
เอาขึ้นแล้ว
ขึ้นอีกแล้ว โอ้ มินโหนดีๆนะ อยากแวะถ่ายรูปไหมล่ะพี่ถ่ายพรุ่งนี้ก็ได้เนาะ พรุ่งนี้ energy มินน่าจะเยอะกว่ามั้ง
ใช่ไงฝนจะตกไป
เออเดี๋ยวฝนตกพรุ่งนี้ค่อยถ่ายนะคะขาลงเพราะคนขับเขาถามใช่ไหม
ได้ก็มาฝนตกทำไมเทาๆ
ถูกต้อง
นึกถึงพี่จองกับคันแลนเลยว่ะ นะคะ
ระวังตก
ไม่ตกค่ะเกาะอยู่ค่ะ นะคะ28แม่แข็งแรงมากนะคะตอนนี้น้องไมค์ ผู้ประสบภัยท่านหนึ่ง
โอ้โห อันนี้แม่ตรงข้าม
ดูหน้าเขาว้าว
อะไรอะ
เสียวเลยว่ะ
โอ้
โอ้
ยพ่อไม่กล้าถ่ายรูปเลยอ่ะ
ย
ทำไมพ่อไม่ถ่ายรูปเลย
แม่มันลบเป็นแล้ว
ไม่เป็นไร
ให้น้องไปหมวกก็ได้ ไม่เอาหมวกไปใส่แล้วใส่แล้ว
เดี๋ยวแม่หลบตรงนี้ได้
ใส่ไม่วันนี้เลย
อันนี้ขึ้นแล้วนะ
แต่ก็ขาว
แบบนี้นะ
มีก่อนนะ
แต่พอกลับไปก็จะใส่แล้วจะไม่
ไต่ขึ้นแล้ว
ดันไว้ดันไว้
มิ้นเกาะดีๆ ถ้ารู้ว่าจะไหลนี่นั่งกับข้างล่างเลยนะ นั่งกับพื้นอ่ะเพราะกระบะมันปิด
ห้วยหมีห้วยโทน
ทางห้วยหมีจะไปง่ายกว่า
เหรอ
ทางนี้ยากกว่า ก็ที่จะเช่ามอเตอร์ไซค์ก็บอกว่าพี่ขับรถแข่งไหมคะ
แม่ไม่เอาหมวกหนูใส่หมวกนี่ก็ได้
เอาไปนะ
เนี่ยหมวกกูมันร้อน
มันไม่ร้อนแล้ว
นี่อะไรสวย รถเราก็มาได้อยู่
พอเขาไม่เกี่ยวกันพอเขาไม่เกี่ยวตัวเขาหน่อย
ค่อยๆมา แม่ไงเกี่ยว
เออ
พอเราไม่เกี่ยวกันเราจะเขาตกข้าวโพด
ใช่
ที่บอกเราจะขึ้นไปข้างบนนู้นนะแม่งนะ
ใช่แล้วค่ะไปนู
บนนู่นไหน่
นน่ะข้างบนน่ะ
นู่นเลยข้างบนนู่นน่ะ
เขาไหนอะตรงเขาที่มันมืดๆนะ
เออ
ใช่เหรอ
ใช่ เป็นไง
กราฟขึ้นอะอุ้ยมีน้ำตกข้างล่างเหรอแม่ลำธาร
โอ้ยลื่นเลย
เดี๋ยว พ่อนั่งข้างล่างไม่ได้นั่งท้ายไปเลยกระบะพิงไปก็ได้ มันจะไม่ลื่น
เออว่ะ
น่ะ
พ่อนั่งข้างล่าง
นั่งท้ายน่ะกระบะเขาล็อกแล้วไม่ร่วงหรอก นี่ค่ะ สู้ใช่ไหมคะ
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
ยัง
เอายัง
อันนี้เราจะเอาเด็กๆขึ้นหน้าไปสองคน
เอาแล้วใครใส่หมวกเนี่ย
ลืมให้ไม้ไอ้ไม้นั่งหน้าไปแล้ว
อ่ะเอาแม่พ่อใส่เองพ่อใส่เอง
พี่มินคะไหวนะคะ
ไหว
โอเค เอาผมยัดเข้าเสื้อเลยค่ะ ยัดเข้าไปเดี๋ยวจะเปียก
เสื้อฝนเสื้อกันฝนผมมีตัว
โอเคนะโอเค
เรียบร้อย
ส่งแฝดไปนั่งหน้านะคะ ตอนนี้ฝนตก ไม่รู้ว่าจะมาเที่ยวเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลุยค่ะ ลุยใช่ไหมพ่อ นี่ไงที่บอกว่าให้รีบขึ้น
เอาฝนมันใครจะรู้ฝนจะตกแล้ว ถ้ารอให้ฝนหยุดก็ควรจะเย็น
เย็นพี่มด
เย็นอันตราย
เผื่อมันลื่นอะไรอย่างเงี้ย พรุ่งนี้เช้าเราก็นี่ได้อยู่แล้ว
ดูภาพออกอยู่ทางนี้
นี่ค่ะ
บ้าน
นี่นะคะ ถึงแล้วค่ะ หมู่บ้านห้วยโทน ซื้อเสื้อมาตัวละพันมาเป็นผู้ประสบภัยเปียกฝนเลย
อุ้ยดูวิวด้วยวิวสวย โอ้โอ้
โอ้
ใจขยอนเลยอ่ะ
เออเออ
โอ้ยฝนกระหน่ำแน่คืนนี้
อะไรไอ้บิน
สวยสวย
เออ สวยมาก โอ้โห ต้องรีบขึ้นก่อนฝนตก
อืม คุณยายนั่งแบบว่าเหมือนไหลอ่ะ
เออแต่ฝนยังไม่มาหาเรา
ใกล้แล้ว
นี่พวกกลุ่มนี้ไม่แต่
ฮะ
ไม่ใช่ตรงนี้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน พี่มินสู้ใช่ไหม
สู้ ชิว
นี่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ นี่ไงถึงแล้วเธอ ถึงแล้วนะคะที่พักม่านหมอกเห็นป้าย เอ้าไม่ใช่นาชมหมอก
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไงไอ้ที่เขาถ่ายตรงนี้ที่มันเละๆอ่ะ
อ้าว นี่บอก
เกาะนะคะ
โอ้ถ้าเอาขึ้นแค่ตรงคาเฟ่นั้นโอเคพอได้อยู่
ฮะ
ถ้าขึ้นมาระดับนี้
เออ
รถก็น่าจะแย่เหมือนกัน
ก็1,300แล้วเขาก็พาเที่ยวด้วยนะ
เออ
แล้วพี่เขาขับขึ้นลงทุกวันเขาก็ชำนาญนะสิ เราไม่ได้หรอกลื่น
เยอะ
ไม่ ขากลับพรุ่งนี้ค่อยเอาโทรศัพท์ถ่าย
ได้
เราวิ่งไปหาฝนนะครับตอนนี้
ไปหาฝน
อ๋อฝนขึ้นมาเลยใส่อยู่
อยู่ข้างหน้าฝนอยู่ข้างหน้ามืดตึบเลย ตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วลงเม็ด โอ้
โอ้
อาจจะอยู่บนยอดนั่นแหละ
โอ้ยนี่ไงโอ้ โอ้ยดูนะ
สิงอ่ะลุงสิงอ่ะ
นี่เราได้ครึ่งทางหรือยัง
เพราะว่า8 กิโลอะพี่
8 กิโลแมวเลย นี่มีน้ำไหล
ใส่เกียร์ใหม่ โถต้องทดเกียร์พี่คิดดูมันชันไหมล่ะ
ไม่ทำเกี่ยวอะไรทำที่สี่ล้อ
อืม
ขยันขึ้นมาหาที่สร้างมาก
เออ
เราขยันมาด้วย
เออ
เราก็ขยันมา
เราก็ขยันลำบากยังไงก็มาใช่ไหม
หัวเปียกไหมลูก เปียก
ใช่ใช่หน้ามันเปียก
เออหน้าเปียกเลย
หน้าเปียกหมดแล้วเนี่ย
แม่ แม่เปียกไหม
เป็นไรง่ายๆกูมียามาเต็มกระเป๋าเลย ตอนเนี้ยรู้สึกปวดฉี่อะ
โอ้ยดูรอยมีดูรอยนะครับดู
โอ้
เอาวันแล้ว
เนี่ยเด็กที่เนี่ยต้องลงดอยไปเรียนนะ ยังไม่ถึงอ่ะพี่มดหลังไหน <laughs> ยังไม่ถึงอีก
อะ หลัง8 กิโลมันน่าจะไกลเนี่ย
ม่านหมอกฟาร์มสเตย์นะมิน ดูชื่อไว้ด้วย
โอเค สวยอ่ะ
สวยไหม ตอนนี้ไม่รู้ว่าฉี่หรือน้ำฝน
นี่เขาขับรถขึ้นมา ดูนี่เท่อะ บ้าน
โอ้
ไม่ดีอ่ะ
เขาตั้งคือตรงนั้นเลยเหรอ
ใช่
Amazing
ดีสวย
เอาร่มไหมมิน
ไม่เป็นไร ขี้เกียจถือ
กินอารมณ์ไหมลูก
นั่งข้างล่างแล้วกางร่มได้นะเอาไหม
เออนั่งล่างไปแล้วกางร่ม
นั่งกับพื้นเลย
ไม่เอา
ไม่ชอบเหรอ อยากอยู่อย่างนี้ไง
เออ
โอ้โห ตูนลอยเลยกู โอ้โห
นี่เม็ดใหญ่แล้ว
เรามาเป็นผู้ประสบภัยนะคะ
หัวต่อไป
ฝนตกแรงมาก
ดูนะคะอันนี้ ดูสภาพ แล้วดูคุณพ่อ ดู ดูแต่ละคนอ่ะ มีเรียกมา
เก็บแล้ว
ผู้ประสบภัยท่านหนึ่ง
เกาะไว้ มาแบบชิวๆไม่ได้
ต้องมาแบบลำบากของแท้
เออ ลื่น
มันหันหน้าเข้าฝนน่ะ
ฮะ
ไม่ว่ารู้สึกขาเปียกมันแล้วอ่ะ
เท้ามันลื่นว่ะ
พ่อมึงเปียกกว่าเขาเลยนะน่ะ
กางเกงมันบางไง
แล้วมีมาชุดเดียวด้วย นี่นะผู้ประสบภัย มิน เป็นไง
ชิวๆ
แกดูสภาพแม่ดูตูดแม่
แม่ดูเปียกมากเลยอ่ะ แม่เนี้ย
สบายกันจริงๆ
หกแรกเลย
โอ้โหชนแก้วด้วยนะ โอ้โห
พอไหม
ทำแบบว่าโอ้โหสนุก ครอบครัวอบอุ่น มีกำลังเดินเข้าไปนั่งด้วยเลยเห็นไหมเออ อื้อหือ หนึ่งหลัง เป็นของเรา ของเด็กๆของคนนี้ อ้ามอร่อย คนนี้ อุ้ยหายไอแล้วลืม แล้วก็คนนี้ อุ้ยเหลือแต่กางเกงฟุตบอล
เปียก
คนนี้คนสุดท้าย ดู iPad ไม่รู้ว่าไม่มีไฟฟ้าไม่ชาร์จอะไรมาเลย
เรื่องมาลูก แม่กินข้าวกับบรรยากาศเป็นไงครับ วิหนาว <laughs> ขนลุก